สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวง กับคลิปทายดวงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมปี 2564 ของชาวราศีมังกรค่ะ โดยในครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนี้นะคะ ชาวราศีมังกรนั้นจะเกิดโชคแบบปุบปับฉับพลันค่ะ และมีโอกาสได้เจอกับคู่แท้อีกด้วยนะคะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกัน เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีมังกรกันสักนิดนึงก่อนค่ะ ราศีมังกรนั้นถือเป็นราศีแม่ธาตุดินนะคะ มีดาวพระเสาร์เทพเจ้าแห่งความสุขุมคัมภีรภาพเป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีมังกรนั้นมีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่ ดูภูมิฐานน่าเชื่อถือ บางคนดูเป็นผู้ใหญ่มากจนแก่เกินอายุจริงเลยล่ะค่ะ มีความสุขุมรอบคอบ เจ้าระเบียบ ทำอะไรมีแบบมีแผน เป็นหลักเป็นการ มักมีแผนหลักและแผนรองเสมอค่ะ หากใช้ให้ชาวราศีมังกรหาข้อมูลมานำเสนอนะคะ ข้อมูลนั้นมักจะมาเป็น paper หรือว่าเป็น presentation แบบเป๊ะมากเลยล่ะค่ะ มีความระมัดระวังตัวสูง ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ มีความประหยัดมัธยัสถ์เก็บหอมรอมริบเก่ง ชาวราศีมังกร มักเป็นนักบุกเบิก นักลงทุน นักคิด นักวางแผน นักบริหาร มีความอดทนสูงค่ะ มีความอึดถึกทน ทำอะไรทำจริง ไม่มีโลเลหลอดแหละค่ะ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง เมื่อก่อนเป็นอย่างไร ปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นค่ะ มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง มีทิฐิมานะ และมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนี้ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนี้นะคะ ชาวราศีมังกรนั้นมีคู่ดาวที่ส่งผลให้คุณกับดวงชะตาถึง2คู่ด้วยกันค่ะ คู่แรกคือดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาววาสนาของชาวราศีมังกรค่ะ เดินจรคู่กับดาวพระพุธ ซึ่งดาวคู่นี้นะคะ ถือเป็นดาวคู่สมพลค่ะ ซึ่งคำว่าคู่สมพลนั้นหมายถึงการให้พละกำลังแก่กันและกันของดวงดาวนะคะ โดยในตำราจักรทีปนีได้กล่าวเอาไว้ว่า ดาวคู่พระเสาร์และพระพุธนี้ เป็นคู่ดาวที่จะส่งเสริมให้มีโชคเพิ่มพูนมากมาย และศัตรูก็จะแพ้ภัยไปเองด้วยค่ะ คู่ที่สองคือ คู่ดาวพฤหัสบดีและคู่ดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งดาวคู่นี้นะคะ ในตำราจักรทีปนีได้กล่าวเอาไว้ว่า จะมีโชคใหญ่ แล้วก็จะได้ลาภจากผู้ใหญ่อีกด้วยค่ะ จึงถือว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนี้นะคะ ชาวราศีมังกรนั้นก็จะโชคดีมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนั่นเองค่ะ ทางด้านการงานนะคะ ดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมังกร เดินจรได้ตำแหน่งมหาจักรกับดวงชะตาค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะ ถือเป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมดวงชะตาทางด้านการงานให้กับชาวราศีมังกรเป็นอย่างมากค่ะ ดังคำคูโหรท่านกล่าวเอาไว้ว่า มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรง ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ ตามความหมายของบทกลอนก็หมายถึงต้องดิ้นรนต่อสู้ จึงจะประสบกับชัยชนะค่ะ ดังนั้นนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนี้ การงานของชาวราศีมังกรท่านใดที่ดูนิ่งๆไม่ก้าวหน้านะคะ ก็ให้ท่านลองปรับเปลี่ยนปรับปรุงในเรื่องของกิจกรรมการงานของท่านดูค่ะ ในทำนองที่ว่าทำแบบเดิมๆแล้วไม่รุ่ง ก็ให้พลิกแพลง แล้วการงานของท่านจะรุ่งโรจน์อย่างแน่นอนค่ะ อีกทั้งดาวพระศุกร์นะคะ ยังเดินจรอยู่ในเรือนวินาศ ซึ่งหมายถึงปัญหาและความลับ การงานของชาวราศีมังกรนั้นอาจจะเป็นปัญหาให้ต้องแก้ไขอยู่บ้างค่ะ และอาจเป็นไปได้ว่าชาวราศีมังกรนั้นอาจได้ล่วงรู้ความลับบางอย่าง อันเกี่ยวข้องกับเรื่องงานที่ไม่อาจจะเปิดเผยได้ค่ะ หรือการได้มีโอกาสเข้าไปร่วมงาน หรือว่าเป็นเบื้องหลังให้กับผู้มีอำนาจหรือผู้มีอิทธิพล หรืออาจจะหมายถึงการเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับบุคคลหรือว่าองค์กรค่ะ และหากองค์กรของท่านเกิดวิกฤตที่ต้องแก้ไขนะคะ ขอให้ท่านเสนอตัวเข้าไปช่วยเหลือค่ะ เพราะในช่วงนี้วิกฤตอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับกิจกรรมการงานของท่าน จะถือเป็นโอกาสทองฝังเพชรสำหรับท่านเลยล่ะค่ะ เข้าทำนองสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ และตัวของท่านก็คือวีรบุรุษนั่นเองค่ะ การเงินนะคะ ท่านจะมีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดีค่ะ รายได้ในฝั่งขาเข้าของท่านจะดีงาม แต่ก็จะมีรายจ่ายใหญ่ๆเข้ามาค่ะ เช่น รายจ่ายแบบประเภท ซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือว่านำเงินไปลงทุนนะคะ ซึ่งในประเด็นของการลงทุนค่ะ หากการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงสูง หรือว่าท่านไม่มีความรู้ในเรื่องดังกล่าว ก็ขอให้ชาวราศีมังกรนั้นมีความรอบคอบและมีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ทางด้านความรักค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังมกราคมนี้นะคะ ถือว่าชาวราศีมังกรค่อนข้างจะมีโชคในเรื่องของรักๆใคร่ๆค่ะ และยังมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับรักแท้อีกด้วยนะคะ สำหรับคนโสดค่ะ ท่านมีโอกาสที่จะพบเจอกับรักแท้ โดยคนที่เข้ามานะคะ มักจะเป็นคนสูงวัย หรือเป็นบุคคลที่มีลักษณะภูมิฐานดูเป็นผู้ใหญ่ พูดจาน่าเชื่อถือ เอางานเอาการ แต่ท่านไม่ควรรีบร้อนเปลืองตัวเปลืองใจเร็วจนเกินไปนักนะคะ ควรให้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เมื่อคบกันไปได้แบบยาวๆ และรู้สึกว่าบุคคลดังกล่าวนั้นไม่ได้ปิดบังซ่อนเร้นสิ่งใดกับท่าน ก็สามารถสานความสัมพันธ์ไปต่อได้เลยค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ คนรักคู่ครองของท่านจะทำตัวน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นค่ะ ตั้งแต่ช่วยเหลือในเรื่องกิจกรรมการงานเล็กๆน้อยๆที่เป็นส่วนรวม ไปจนถึงการให้เงินให้ทอง ให้ของขวัญของฝากที่ถูกอกถูกใจกับท่าน และสำหรับท่านที่ต้องการมีบุตรไว้สืบสกุลนะคะ ในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ ถือว่าชาวราศีมังกรค่อนข้างจะมีความคึกคักและกระปี้กระเป๋าเป็นพิเศษค่ะ ท่านจะมีพลังทางเพศอันเปี่ยมล้นเลย ขยันขันแข็งในเรื่องของการทำการบ้านมากขึ้นอีกด้วยค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรที่ปรารถนาจะมีบุตรไว้สืบสกุล ได้บุตรไว้สืบสกุลสมใจปรารถนานะคะ เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพพลานามัยบ้างค่ะ ทางด้านสุขภาพนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนี้นะคะ ดาวพระอังคารและดาวมฤตยูคู่อุบัติเหตุคู่อุบัติภัย ยังคงเดินจรทำมุมฉากกับดวงชะตาของท่าน จึงส่งผลให้มีเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุให้เจ็บเนื้อเจ็บตัว หรือว่าเลือดตกยางออก หรือว่าป่วยไข้ได้เจ็บได้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรนั้นดูแลสุขภาพพลานามัยของตนเองให้ดีค่ะสำหรับท่านที่ขับขี่ยวดยานพาหนะนะคะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยง ก็ขอให้ท่านมีสติและระมัดระวังรอบคอบเป็นพิเศษค่ะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ในเดือนมกราคมนี้ ดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวโชคลาภของชาวราศีมังกร เดินจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะ ซึ่งตำแหน่งเกษตราธิบดีนั้นก็หมายถึงความมั่นคงและความเจริญเติบโต โดยดาวพระอังคารนั้นเดินจรร่วมกับดาวมฤตยู ซึ่งหมายถึงความปุบปับฉับพลันค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีมังกรนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดโชคลาภอย่างปุบปับฉับพลันขึ้นได้นะคะ อีกทั้งในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวพฤหัสบดี ซึ่งหมายถึงดาวเงินก้อนใหญ่นะคะ เดินจรร่วมกับดาวอาทิตย์คู่มิตรทับดวงชะตาของชาวราศีมังกรค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีมังกรนั้นมีโชคมีลาภทางการเงินค่ะ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลในเดือนมกราคมนี้ เลื่อนไปออกวันที่ 17 มกราคมค่ะ โดยในวันดังกล่าว ดาวจันทร์เดินจรในเรือนการเงินของท่าน อาจารย์กบขอแนะนำเคล็ดในการเสี่ยงโชคให้กับท่านว่า หากท่านไม่มีตัวเลขในดวงใจนะคะ ก็ให้หยิบธนบัตรในกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาพิจารณา หากมีตัวเลขที่เขียนด้วยดินสอหรือว่าปากกาปรากฏอยู่บนธนบัตร ก็ให้นำตัวเลขดังกล่าวมาเสี่ยงโชค และหากไม่มีตัวเลขที่เขียนด้วยดินสอหรือว่าปากกาปรากฏอยู่ ก็ให้เลือกธนบัตรขึ้นมาสักหนึ่งใบนะคะ แล้วนำเอาเลขท้ายของธนบัตรที่ถูกใจท่านเลือกมาสักหนึ่งเลข แล้วเอาเลขท้ายนั้นไปเสี่ยงโชค ก็มีโอกาสจะลุ้นโชคลุ้นลาภกันได้เลยล่ะค่ะ และการทำนายดวงของอาจารย์กบนะคะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% ค่ะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีดวงดาวตั้งรับกับดาวจรที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ อาจารย์กบขออวยพรให้ในเดือนมกราคมนี้ ชาวราศีมังกร โชคดีมีความสุข มีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆ ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ ซื้อหวยถูกหวย ซื้อลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่ และรวยกันแน่นๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ